สบายดีเ้ยพี่น้องเลยมาบอกอีแล้วสองซิวบรรนาเด้อนอ่้อสิทธิได้ถ่ายผอสิทธิออกก็น้องไทยกา่อสินอนพี่น้องเอยหากกรลับโพดโพอย่างวะ่อสินอนได้แต่กะเช้าจิ้วก็มาเกี่ยมเห็ดกินเห็ดยูเมื่ออื่นผูกแขนเลยพี่น้องผูกแขน,แขนหับควนลามหน่อยเดยมืออื่นเศร้าเลยจ้าตอนนี้กำลังเกียมอาหารการกินพี่น้องนี่ เมนูมีข้าวปุ้นแล้วก็มีทอดปลาแล้วก็มีลาบลาเป็ดน้ำพีนาอ้อยเมือนสาวเลยจ้านีสบีเรากำลังเรียมเห็ดข้าวปุ้นน้ำข้าวปุ้นพีนอ้อยเคียวมีน้ำข้าวปุ้นไว้ชุมหอยญ่โค้งชุ่มมันเคยโตเคยใส่กับกำลังครัวเป็ดอยู่เนาะพี่นายกำลังคว้วเป็ดจ้า น้องใหม่รับปุ้ยพี่น้องเลยน้องใหม่กันกบ,บกน้องไทยการับเรียบร้อยแล้วจ้ะน้องไทกาดวันใหม่กลางมม่งแบบนี้เลยพี่น้องโ <c oughs> ม่งพใใ่อใหญ่ไอนี่นะพ่อใ,ใหญ่วันใหม่เมยใหญ่นอนอยู่หันอันนี้เชจิวนอนกับน้องไทกาสองคนพอัอใหม่นอนนาะเนี่ยพ่อใ,ใหม่เอา้วยมานอ้แม่มันหกดกักลววยเนาะ นี่เด้เอาไว้คือขนมใส่เอาไว้กินขนมซื้อมากเลยเด้อเอาซุกเลยได้แม่มันนักเขียวเอาไว้เด็กขนมเกียมซีไซส่พักอันนั้นมื่นเราจะซื้อมาไว้เกียมซีไซส์เพชรพรกควนพักเข,ขียนพักควนน้อยอ่ะแหละเออพักควนน้อยกินเอาเลยนี่อันนี้ดอกไม้กเกียมซีไซส่พักควน ขึงไว้จา้าโบมไว้แม่โบมไว้วะผดแล้วบ่ผดแลด้วเอาปลาลงเอาปลาลง ปลาลงก่อนพี่น้องไอ้ขวดเลยปลาตัวใหญ่ใหญ่จกโลอันนี้นะก็อยู่สองโลตัวใหญ่ใหญ่บลมเลยบลมเทิมเลยพี่น้องไอ้แม่ยับไปเด้อขลาลงพี่น้อง เอออพี่น้ใจเอาเนื้อมันพุ่งเข้าเอาบ่วงนะกะแมวทำมันก็ได้สบายสบายกลางใจเอาเนื้อปลาแล้วก็เอาไปขวใส่กันกับอันเครื่องที่เอาตำไว้เครื่องปรุงสูตรน้ำขนมจีนดั้งเดิมเย็นเยอพี่น้อยสูตรกระเทียนเอาเด้ออันขนมจีนนะน้ำกะทิหม้อแม่น้ำปลาน้ำอะไรหรอก นมแมวน้ำกะทิบ่แม่น้ำยาบ่มแม่ที่น้ำบาน้ำกะทิจ้าน้ำกะทิบานเห้านลยล่ะคือเห็ีปีศาจคือเราแล้จะบ่มแมอเมื่อวานยังม่ไดกาลางมงโทนนอนเลยลูกั่นยังเบิ่งทนถาดยังไม่ได้นอนยัง พ่ะน,นอนกึ๊กเลยรับเรียบร้อยรับเรียบร้อยละเมื่อยแล้วครับรถไม่ได้ขับรถเบิดมือบา,อาแต่สาวๆเนเาะอืกูน,นั่นเมื่อยมากนะอหายเราอยู่บนมือพี่กับอุ้จมเกี่ยวเขาขขอุน้นก็จมใช่แล้วนะช่วยเฮ็ดตกับจมนะอ่ะอ่พ่ทอเลยถึกอึกถึกอึถึกอึกมือเขาก็ว,ว่างว่างว่าง เอ้อถิมแห้งเขาแห้งเขาแห้งค่ายเขาแห้งถิ่มมันขามันแห้งเราไ่ใหญ่คงนะป้ามีเวลาสิแกตตัวพ่อครัวนะคะอันนี้พ่อครัวเป็ดเดินจาเตรียมเห็ดลายมือเส่าผู้แค้นล้านน้อยมีได้สิแกตเราทุกได้แก่ตัวไหมอืมแก่ตัวเป็ดเขาชื่อแก่ตัวพ่อใหญ่คงเป็ดนะบ่เคยเป็ดตัวมาแต่นะคะบอหน่นะตัวใหญ่ๆนี่ สี Safe. ตบะอ่าคือใหญ่ใช่น well> ี่นะเด่เาะเป็นหญ่เนาะเอากินตลอดได้เป็ดบใหญ่บอืมเป็ดพันใหญ่บอกเป็ดพันใหญ่เนะเคยต้องซอนซอนซ้อนอยูอันนี้อห่ารเนาะบห้มีก็เป็นแบบไรแล้วว่ะคนมันนะคนบัวมันนะนี้นะคะคุณพี่แมวมาช่วยด้วยจ้าเลยแมวอืม ลูกป้าไอ้แมวน่ะเป็นลูกป้าทั้งพ่อเด้อจ้าสบีกำลังตองปลาใส่พี่น้องเลยมันททนเป็นซีเป็นซานดอกอันนี้ของเ้าต้มต้มไปแล้วข้าก็ใจปลาออกมาแล้วก็ตัมเนาะตัมใส่เครื่องใส่ยังฮะนดีวิธีเห็ดขนมจีนน้ำขนมจีนมีแล้วน้ำปลามันนั่นเปลือยข้าก็ใจปลาใสเอาปลาหมูใส่น้ำก็ได้บดผักบุ้งผักบุ้งปลแมนันเ้าวนท์ เพิ่นเนาะเพิ่นเซลขวบโลงโลดให้มันตรงนะคะคุณพี่นี่แหละคนมันรลัยใส่มันตรงค่ะอือตรงลรอบ่บ่ตรงค่ะว่าตาเซีวบ่เลยแมวจ้ะน่ะยังบ่ตรงใส่ด้วยคุ้ยอือ ได้แล้ววะจะกระเบิ้งว่ามันได้บ่มันตรงบ่เออเออโอเคบัดนี้ปัดเลยค่ะมันเข่าวลอกคุณพี่เออกดเล็กก้อนเล็กหนึ่งจะได้ไปใส่เพชรทำไมค่ะบอกคือนี่บออื้มบอกเขาจะเออโอ้ยใครบอกเปิดเอาน่า แมวตื่นดิอ้าวกดเลยกันกดไฟโอ้ยพ่อเลยเนาะนัะน่นคือไวแทะอีกวันหนึ่งพ๋อเขรามันน้อยเดียวเอเออันเอาอย่างเงยได้สามอะไรไหมต้องอัน,นต้งบดใส่กับกระเทียมบดใส่กานซาบิผบดบดเลย ได้ยูมนหักน้อยข้มืนะตองมดรวมกันได้อยู่ใส่น้าก็ได้นาะวีเบาเบาใส่บาเคียงนเบียงน้อยเคียงเออได้อยูยังโมแหลกีเอ้ขยาวก่อนนะแม่ขายาวลงให้มันลงให้มันลงหลุมขะก่อนเออ ให้มันลงบ่อขอให้มันพินลงไปอันนี้ <c oughs> เออปั้นบันเนีอยแมวอย่าลบใจเลยเพราะมันหน่อยเออมันหน่อยเจ <c oughs> ้านี้ไปมันพูดเลยชื้อ มันมาบ้านทางวิไลตน์นะขวดน้ำหนึ่ต้นนั่นนั่นประมาณสองโลนามเดียวดียว่าณสองแสนโอ้ยปาปุ่โอเคเด้อพี่น้องสำหรับการเตรียมอาหารมื้อนี้เน,นาะกะยังบ่ทันแล้วเน,นาะพี่น้องเนาะยังอีกมือ้ออื่นเช้ามีเตรียมหลายอย่างเนาะพี่น้องนี่จะจิ้มยังบ่ได้สัง่ง เดี๋ยวจะจู่ถ่ายให้เบิ่งเดิมอื่นเด้อบรรยากาศอ่าการสุบควันบรรยากาศเดิมพี่น้องเด้อะสำหรับกินอีกเชื้อจู่ฮะก็จบเพียงแค่นี้เด้อจ้าฝากอะไรก็แชร์ก็ติดตามให้ได้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจจะจู่คลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อบใช่ป้ะ